สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านวันนี้มาที่วัดหลวงตาไม่ออกนาม มาสอบถามว่างวดวันที่หนึ่งเมษา ท่านจะให้ตัวไหน เดี๋ยวเราจะไปติดตามด้วยกันครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้ด้วยครับ ผิดถูกไม่ว่ากันครับ
มันเวียมัน
มันจดโอ้ยตุกนั่นได้
นี่มันไม่เจ็บ
แล้วมันจะเล็กไว้จ้ะ
มันได้ยังยังไม่เคยมันจะเลยเอ้ยนะหมู
เงยเลยนะ
เมียนห้าร้อยเลย
ร้อยเมียนตี
เมียน
ใจไงจันแต่ ใจไงจันมันเจ็ดติด
เจ็ดไหน มีเจ็ดโอ้ย เดี๋ยวไงจันแล้วไม่ยกมันแน่น้องทาเจ็ดน้องน้อง
เจ็ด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 เก้าเดล
น้องทาเจ็ดก็เคยอยู่มันเมียนเจ็ด
เจ็ดเก้าได้
เออเจ็ดไปเจ็ดเจ็ดเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวเนาะไปเจ็ดนะมุก หลักเจ็ดเมียนจ่อ ไม่ทานี่
มาถ้ามันติ้งเล็กเดลดิ เจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เออ ใจมันเจงใจใจมันเจงเอ่ย เจ็ดแปด แล้วพอไปเจงเจ็ดเจ็ดสอง เมื่อถ้าไปเจงเจ็ดนะ
ครับ
ก็ไป
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งใช่ฮะ
เออเครียดเครียดเครียดไป
อันน่ะ
เอาเถอะโอ้ย
มันเวียไอ้สองหกอันน่ะ
เออ เสกลูกตีมาชาร์จ
ตีแทรกเลย
อืม
อยู่โลกมกปีนาตี
นะ
แทรก มัดละ
ดีเลย สลัญญานี่ ลองสลัญญานี่ นึกนึกก็ต้องเชื่อแต่ความสลัญยังเวียนโมเจเน่เล็กมุกเล็กรอยยังเวียนโมเจเน่ ไอ้ก็เลย
นะโมจนะ
นี่โมเบเจ
อืม
ไอ้ถ้าชุดนี้เลขไข่มุกไม่ได้ ละละอยู่ปุ๊
มุก
นี่ละหลักเลขไข่มุกนี่
เล็กมุกแบบนะ
หลักไข่มุกเดียว
เล็กหน้าสามตัวเนี่ยนะ
เอออย่างหลักไข่มุกเลขหกตัวนั้นมันจะ เก้าไปตัวอยู่หน้า ถ้าไม่เก้าก็ศูนย์นะ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ผิดถูกไม่ว่ากันทำเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้ด้วยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับผม